อายุ สิบแปด เดือน ทักษะ เล่นสิ่งของตามหน้าที่กับตุ๊กตาได้ อุปกรณ์ ตุ๊กตาผ้า หวี แปรงสีฟัน ถ้วย ช้อน แก้วน้ำ ขั้นตอน วิธีประเมิน ยื่นของเล่นทั้งหมดให้เด็ก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะน้องนิกเนม สวัสดีค่ะ เออวันนี้ครูเอมีของเล่นมาให้ เดี๋ยวเรามาเล่นตุ๊กตากันอ่ะ เอให้หมดเลย
และสังเกตลักษณะการเล่นของเด็ก เกณฑ์ผ่าน เล่นสิ่งของตามหน้าที่กับตุ๊กตาได้อย่างน้อย สาม อย่าง เช่น ใช้หวี หวีผมตุ๊กตา ใช้ช้อน ป้อนอาหารตุ๊กตา แปรงฟันให้ตุ๊กตา หมายเหตุ ในกรณีที่มีข้อจำกัดทางวัฒนธรรมที่ไม่ให้เล่นกับตุ๊กตาคน อาจประยุกต์ใช้บุคคล หรือตุ๊กตาแบบอื่นแทน